ตึงตึงตึง
ได้เวลาไปต่อครับผม
เรากำลังจะเดินกลับแล้วนะ เป้าหมายต่อไปของเราคือที่ไหนอ้อ
ไม่ต้องบอกสิจำได้
จำไม่ได้
เราจะมุ่งหน้ากันไปต่อที่
ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำสมุทรสาคร
ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำสมุทรสาครครับผม
มีฝนพายุได้ผ่านพ้นไปแล้วนะ อืม โอ้อ้อมดูสิทำไมเส้นทางเราทำไมมันยังยาวไกลยังเลย เราต้องไปสุดทางนู้นอีกไหม
ครั้งนี้ไม่ได้เดินไปสุดทางอีกทางหนึ่งเลย ขอติดไว้ก่อนแล้วกัน ครั้งหน้ามาไม่พลาดแน่นอน
มาหาหอยหอย
หลังฝนตกนี่ก็จะ อบอ้าวไปนิดนึงนะครับผม
นี่ไงบ่อนั่นไง เราพากันมาตกปลา เป็นบ่อ ที่เขารู้จักกัน ได้
ระหว่างที่เดินกลับนี้ก็เห็นทั้งคนที่มาตกปลา มาหาหอยนะครับผม มางมหอย ตอนช่วงที่น้ำลงนะครับผมนะครับ
ได้ มันได้ตรงที่ว่าปลาธรรมชาติเข้าไปใน
ก็จะมางมหอยทอดแห
เวลาเปิดน้ำปิดน้ำ
นะครับ
<laughs> นี่ก็ชอบ โอ้ถ้าน้ำขึ้นมันขึ้นไปถึงตรงนั้น ตึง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  เมื่อกี้เรา มาหลบฝนเนี่ยเราวิ่งกันจนลิ้นห้อยเลย ตอนนี้เดินกลับขอเดินแบบชิวๆครับ ขอเดินแบบไม่รีบไม่งั้นโอ้โหลิ้นห้อยเหมือนเมื่อกี้เลย
ฝนนี่ก็ยังไม่ยอมเลิกลานะครับ พอออกไปนี่ ยังไปเจอฝนข้างหน้าอีกนะเนี่ย
<laughs> ดีไหมตอนนี้ไม่แดดแล้ว <laughs> พายุเพิ่งจะผ่านพ้นไปครับนู่นไปข้างหลังนู่น
บอกว่าไงรู้ปะ บอกว่าเดี๋ยวไปรับนะ
มันมาอยู่แล้วรอบนึงนั้น
แล้วก็โดนจริงๆด้วย ฮ่า
รีสอร์ทตรงนั้น ชายเลรีสอร์ทที่ผมเห็นใน TikTok น่ามาพักมากเลย
เห็นรีสอร์ทตรงนั้นนี่
พักบ้างดีกว่า
ดูจากใน TikTok นะ โอ้ น่ามาพักมากเลยครับผม ไว้มีโอกาสข้างหน้าจะมาพักบ้าง
โอ้ดู มันได้อะไรกินกันเยอะเลยเนี่ยนกนางนวลเนี่ย เออมัน มันเหมือนเป็นเพียงทะเลอ่ะไอ้ที่เป็น เหมือนไส้เดือนอ่ะอ่าเมื่อกี้เห็นมันคาปากมัน พวกเพียงทะเลที่มันขึ้นมา ตามรูตามอะไร
เดี๋ยวดูนะเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เรือเข้าฝั่งเรือถึงฝั่งแล้ว
แม่โทรมาพอดี ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ